สวัสดีค่ะ เรามาแยก เป้านะคะ เส้นเป้าสำหรับ คนก้นโด่งนะคะ ก้นโด่งอย่างแม่หม่องเนี่ยแหละ โดยปกติถ้าคนก้นโด่งจะใส่ สังเกตเวลาเราซื้อซื้อกางเกงมา หน้ามันจะยาวดึงขึ้นมาถึงเกือบ <laughs> เกือบลิ้นปี่แม่หม่องเนี่ย แล้วด้านหลังอ่ะมันหลุดตูดลงไปนะคะ มันไม่เกาะเอวด้านหลังนะคะ เพราะว่าสรีระคนเราแตกต่างกันนะ คนที่เป้ายื่นหลัง เอ่อ เป้า เป้าหลังยาวก็คือคนที่ก้นโด่งเนาะ ก้นโด่ง ก้นงอน ก้นย้อยอะไรก็ว่าไปนะ ด้านหลังมีแต่ก้นนะคะ ด้านข้างเขาก็จะค่อนข้างแบนนะ คนพวกนี้เขาจะไม่มีสะโพกด้านข้างเนาะ เขาจะตรงๆนะ มองมาจะตรงเด่งเลย อ่า มันจะเป็นโด่งอยู่ด้านหลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการโค้งด้านข้างมากเนี่ย มันก็จะทำให้เหลือตรงเนี้ย เหลือเนาะ เพราะว่ามันจะต้องมาโด่งอยู่ด้านหลัง ก็ไม่มีอะไรมาก ก็คือสร้างปกติเหมือนสูตรเราทั่วไปนะคะ ยกขึ้น ยกลงทั่วไปเหมือนปกตินะ แล้วเราค่อยมาแยกเอาทีหลังนะ จะได้ง่ายนะคะ ทีนี้ แม่หม่องจะแยกขึ้น ส่วนมากมันจะยังต่ำอยู่ประมาณสักสามเซนนะคะ โดยประมาณสามเซน สามเซนถึงนิ้วครึ่งนะ ก็จะแยกตรงนี้เลย เนี่ยแยกไปถึงอันนี้เลย แยกยาวเลยนะ แยกยาวสองเส้นเลย หนึ่งเลย เนี่ย แล้วก็ตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง อย่างนี้เลยนะคะ แยกให้ได้โดยรวม สามเซนถึงนิ้วครึ่งนะ สามเซนถึงสี่เซน แทรกนะคะ ในตัวอย่างนี้แทรกช่องละสองเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็แต่งเส้นหน่อย อันนี้สองมา ตรงนี้นะเราก็แต่ง อย่างนี้เลย โค้งๆเหมือนเด็กใส่แพมเพิร์สเลยนะ เหมือนเด็กๆใส่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเลย อย่างนี้เลยค่ะ โค้งไปเลย นะก้นเขาจะโด่งๆ เขาก็จะมีที่สำหรับรับก้นเขานะ นี่เลย นี่เลย ตรงนี้เราก็จะยังมีเกล็ดเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเราไม่ต้องไปแต่งของเขาออกแบบนี้นะ เราก็อย่างนี้เลย แค่ตัดมุมนะ แค่ตัดตรงที่มุมมันหักเฉยๆ มันก็จะได้รูปแบบนี้เลย นะ อย่าไปแต่งเขาออกนะ เดี๋ยวเขา เป็นปีก ทีเนี้ย อันเนี้ยความยาวมันก็จะยาวขึ้นไปแล้วสี่เซนแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เป้ามันก็จะยานเกินไปแล้วนะ เพราะว่าเราเช็คเป้าได้พอดีแล้วตอนสร้างโครงแพทเทิร์นครั้งแรกนะคะ ทีนี้ เราจะแก้ยังไงนะทีนี้เราก็มา เราจะเก็บเป้านิดนึงสำหรับคน ยิ่งยิ่งถ้าคนอ้วนนะ ยิ่งคนที่มีหน้าท้องเนาะ ยิ่งคนที่มีหน้าท้องก็จะยิ่งเก็บ แต่แต่กางเกงตัวนี้มันไม่ใช่คนที่มีหน้าท้องนะถ้ามีหน้าท้องแม่หม่องจะไม่ตีเอียงนะแม่หม่องจะตีมันนี่เนาะ อ่ะอันนี้เราจะเก็บตรงนี้นิดนึง ตรงนี้มันจะชอบ ห่อเวลาใส่ รำคาญมันปิดไปเลย หนึ่งเซน อ่าเราได้หนึ่งเซนแล้วนะ แล้วทีนี้เราก็ โค้งอันนี้ลงเนาะ สามเซน รวมกันเป็นสี่เซน หนึ่งสองสาม สามเซน อ่ะ เราเก็บอันนี้ก่อน แม่หม่องจะ ควัดอันนี้นะ มาที่เส้น แม่หม่องจะสังเกต สำหรับคน มีเนื้อ มีเนื้อเนาะมีเนื้อหน้าท้องเนี่ยก็คือ เก็บ ด้านนี้ เก็บลงไปเลย แต่ถ้าคนมี หน้าท้องแบนๆเนาะหน้าท้องแบนๆก็อันนี้หน้าท้องแบนๆแล้วก้นงอนๆข้างหลัง ก็จะเป็นเส้นนี้นะ ทำไมถึงเก็บเส้นนี้ในฐานะคนที่มีหน้าท้องมันจะชอบเหลือตรงเนี้ย อ่า มันจะชอบ ป่องๆแล้วมันมีหนวดหนวดจิ้มๆอยู่ตรงเนี้ย เก็บมันทิ้งไปเนาะ ยิ่งเวลาเราทำเป็นกางเกง แนบตัวค่อนข้างพอดีต้นขามันจะมีปัญหาเนาะเนี่ยคนถ้าเริ่มมีหน้าท้องเหมือนแม่หมองเนี่ยเก็บมันเข้าไป ถ้าคนมีหน้าท้องไม่มีหน้าท้อง <laughs> ถ้าคนไม่มีหน้าท้องก็เก็บมันขึ้นมาอันนี้นะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็มาเก็บตรงนี้เนาะ ทีเนี้ยพอเราโค้งเส้นนี้ใหม่นะตรงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเราต้องเช็คเอวใหม่อีกทีนึง อันนี้มันจะกว้างขึ้นสังเกตไหมคะว่ามันจะกว้างขึ้นเนี่ยเราก็ เพิ่มเก็บหรือว่าเก็บตรงนี้เข้าหรือเก็บตรงนี้เข้าเนาะ แม่หม่องจะเพิ่มเก็บ หน่อยนะ ทีนี้ถ้าเป็นอย่างเงี้ย เราไม่ต้องเก็บเข้าก็ได้แต่เราจะทำขอบโค้งมากนะคะเพราะว่า ขอบโค้งมากเอวบนก็จะเล็กเอวล่างก็จะใหญ่ใช่ไหม เราก็คัดขอบส่วนนี้ไปเลย สำหรับคนมีหน้าท้องเออสำหรับคนก้นโด่งนะ คราวนี้เราเอาชิ้นหลังมาต่อ โค้งเอวใหม่นะคะ ทีเนี้ย อันนี้แหละสำคัญ ตอนโค้งนี่แหละ ตอนโค้งนี่แหละสำคัญมาก ใช้ดินสอนะ เนี่ยเราก็ตรงเนี้ยเราก็อยู่ที่เดิม แล้วเราก็โค้งลงไป ตัดตรงนี้ลง แล้วก็โค้งมา อืม ก็จะได้เส้นแบบนี้นะพอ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 เราได้แบบนี้เราทำขอบขึ้นไปเลย ทำขอบกางเกง ขึ้นไปเลยแล้วเราก็เช็คเอวบนว่าเราต้องการเท่าไหร่ นะคะ ถ้า ถ้ามันได้ พอดีเอวก็แล้วไปถ้า ได้ น้อยกว่า เราก็แยก นิดนึง กลางมันออกเนาะ ถ้ามันได้มากกว่าเราก็จะเก็บเข้าทั้ง ตัวล่างและตัวบนเนาะเก็บ เนาะโดยประมาณประมาณนั้น นะเราค่อยไปแต่งขอบทีหนึ่ง อันนี้แม่หม่องจะบอกถึงแค่ขั้นตอนนี้เนาะ ขอบแม่หม่องก็เคยสอนแล้วเนาะแล้วก็แยกเข้าแยกออกประมาณนั้น อันนี้ขอบเอว ล่างเนี่ยเราจะใหญ่กว่า ขอบเอวบนหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะหนึ่งนิ้วครึ่ง ไปนะคะหนึ่งนิ้วอะไม่ได้นะคะ สำหรับคนที่ก้นโด่งนะเอวล่างจะต้องใหญ่กว่าเอวบนประมาณนิ้วครึ่งขึ้นไปนะคะแล้วเสร็จแล้วพอเราทำขอบเสร็จแล้วเราก็จะเช็คด้านบนว่า ด้านบนเราต้องการที่เราต้องการหรือยังถ้ายังไม่ได้ตามที่เราต้องการเราก็แยกด้านบนเนาะแล้วก็ขีดระยะโค้งรัศมีการโค้งลดลงนิดหน่อยนะคะสำหรับความเป็นขอบนะ ให้เราคัดจากตรงนี้ไปจะได้ง่ายนะคะ ตัดออกไปเลยเนาะ ตัดพอดีเย็บ ครึ่งนิ้ว ด้านหน้า ด้านหลัง โอเค บ๊ายบาย